สำหรับหัวข้อนี้นะคะ ยกให้กับคุณแม่บ้านทุกๆคนเลยนะคะ สามวิธีการค่ะ ที่จะพูดยังไงนะคะ ให้สามีคุณรักสามีคุณหลงนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ว่ามีวิธีการอะไรบ้างค่ะ สำหรับ สาม เทคนิคนะคะ ที่จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคุณทุกๆคนนะคะ ให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณดีขึ้นนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคลับนะ ที่จิ๊กจะมาแชร์ให้ทุกคนรู้นะ สามวิธีการพูดค่ะ พูดยังไงให้สามีคุณนั้นเชื่อฟังนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณดีขึ้นนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือค่ะ คุณจะต้องรู้จักที่จะชื่นชมกันนะคะ รู้จักชื่นชมแม้แต่เขาทำในสิ่งที่มันแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ สิ่งที่เขาทำให้เราเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาทำอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะคะ หรือบางครั้งค่ะ ที่เขาประสบความสำเร็จในบางเรื่องนะคะ ก็ให้ให้กำลังใจกันหรือว่าให้คำชื่นชมกันนะคะ หรือให้กำลังใจกันในกรณีหรือเวลาที่เขานั้นนะคะ ประสบความล้มเหลวหรือว่ารู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกเศร้ากับเรื่องบางเรื่องนะคะ ข้อสองนะคะก็คือเวลาที่เราอยู่กันไปนานๆมากขึ้นเนี่ย สิ่งที่เรามักจะพบเจอเสมอๆในความสัมพันธ์ของครอบครัวนะคะ ก็คือการรู้สึกเฉยชา การรู้สึกว่า ก็แล้วทำไมก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้ หรือว่าความเฉยชาเนี่ยแหละ หรือระยะเวลาเนี่ยแหละทำให้คำพูดเหล่านั้นเนี่ยของเราเนี่ยที่เคยพูดกันหวานชื่น ที่เคยพูดกันดีนะคะ ก็ลดระดับความหวานลงนะคะ ดังนั้นค่ะ สิ่งที่จะบอกคืออย่าให้กาลเวลานะคะ พรากเอาความหวานชื่นหวานฉ่ำในคำพูดของเราเนี่ย ไปจากสถานภาพในครอบครัวเรานะ ให้จำซะว่าวันแรกที่เราเจอเขายังไง เราอยากพูดให้เขาประทับใจเราเรายังไงนะคะ เราก็พูดอย่างนั้นนะ สำหรับข้อสามนะคะ ข้อสามเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญและจิ๊กว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการใช้โทนเสียงค่ะ เวลาที่เราโกรธนะคะ ให้เราใช้โทนเสียงให้ต่ำค่ะ แน่นอนค่ะ สัมพันธภาพในครอบครัวค่ะบางวันนะคะ เราก็จะต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง มีโกรธบ้าง มีโมโหบ้างใช่ไหมคะ เวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณโกรธนะคะ คุณต้องคุมโทนเสียงให้ต่ำค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่คุณใช้เสียงสูงหรือเป็นการตะคอกนะคะ หรือว่าการใช้เสียงดังนั้นนะคะ มันจะไปกระตุ้นค่ะ กระตุ้นให้ตัวคุณเอง กระตุ้นสมองคุณนะคะ ให้เกิดอารมณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้น ระดับความรุนแรงจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นตามเสียงของคุณนะคะ และก็คนที่รับฟังนะคะ ก็จะรู้สึกว่า เขารู้สึกโกรธมากขึ้น เขารู้สึกคล้อยตามไปกับอารมณ์ที่คุณส่งให้เขาไปนั่นแหละนะคะ ก็จะทำให้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ใช่ไหมคะ อายกตัวอย่างนะคะ เช่น สมมุติวันนี้นะคะ สามีทำอะไรไม่ได้ดั่งใจแล้วนะ เราก็บอกว่า ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเธออย่าทำแบบนั้น ฉันพูดกับเธอแล้ว อ่า เป็นไงคะ มันดูแบบรุนแรงใช่ไหม กับอีกวิธีการหนึ่งนะคะ เราคุมโทนต่ำนะ เราก็บอกกับเขาว่า ฉันบอกเธอแล้วไงว่า อย่าทำแบบนั้นฉันก็บอกเธอกี่ครั้งแล้ว เป็นไงคะ เรารู้สึกว่ามันแตกต่างไหมอ่าเราเป็นคนฟังเรายังรู้สึกเลยว่าแบบเออมันต่างกันเนาะทำให้พอเราส่งอารมณ์แบบไหนออกไปนะคะ ให้กับคนที่เขารับฟังนะเขาก็จะ feedback กลับมาอย่างนั้นนะคะ เขาก็จะมีความ soft มากขึ้น เขาก็จะมีความเบามากขึ้นนะ การโต้แย้งของเราเนี่ยมันก็จะมันก็จะทำให้มันไม่ไม่รุนแรงแล้วก็ไม่บานปลายไปนะคะ ยังไงอันนี้เป็น สาม วิธีนะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถนำไปใช้นะคะ จริงๆใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะคะ ก็ลองใช้กันดูนะ คาดหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ในการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะคะ ให้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ